sv หกห้าศูนย์ จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ครับ เลขไมล์เพียง สองพัน กิโลเมตรแท้ มาพร้อมกับของแต่งครับ มาครับ จะแต่งอะไรบ้าง สวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหม มาชมครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมา สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน จอรถไมล์ครับ สวยใสเหมือนใหม่ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันแน่นอนนะครับ มาครับหัวโช้คสวยนะครับ ไม่มีรอยขันรอยสวิตแผงคอบนเดิมสวยครับ ฝาปิดรูน็อตครบนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมตัวสอนต่างๆ ไม่มีละลางครับปลอกแฮนด์เดิมแทบไม่สึกเลย มือคลัตช์มือเบรกเดิมฮะ ไม่คดไม่งอนะครับกระปุกน้ำเบรกครับ สวยใสเหมือนใหม่ไม่มีรั่วซึมประกับคันเร่ง ตัวสอนต่างๆ ไม่มีละลางนะครับ ชุดสีถังเดิมสวยครับน็อตเดิมทุกตัวนะครับโลโก้ตัว S อยู่ครบสติ๊กเกอร์ warning ครบครับฝาถังสวยครับไม่มีบุบรักยิ้มคันนี้บอกว่าสวยจริงๆเบาะนั่งจะคนเป็นหนังเดิมครับไม่เคยบอกว่าไม่เคยปาดไม่มีขาดไม่มีรูคันนี้มาพร้อมกับชุด rack ด้านท้ายเป็นของแต่งมาให้ด้วยด้านหน้าครับไม่พอฮะมาเพราะนี่ครับชิวหน้าแต่งนะครับตรงสวยแบบตรงรุ่นนะฮะขายึดแบบแข็งแรงมากๆเลยฮะโคมไฟหน้าครับเป็นโฟอ่าเป็นโคมไฟแบบตาเพชรนะครับสวยใสเหมือนใหม่ครับแกนโช้คสวยไม่มีตามดและรั่วซึมแน่นอนครับบังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางหน้าครับนี่ฮะเบิกใหม่สภาพให้ไปเลยครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะขอบล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้านี่คือ สองพัน กิโลเมตรแท้แน่นอนเป็นแค่รอยครับกระบอกโช้คสวยคาลิปเปอร์เดิมสวยครับไม่มีรอยนะครับคันนี้ได้กาบหม้อน้ำแต่งครับจาก Evotech นะครับคอท่อด้านหน้าครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเลยครับ นี่เฟรมเดิมสวยครับไร้ริ้วรอยนะครับฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมนะฮะไม่เคยเปิดแน่นอนครับการล้มแต่งจาก Evotech แบบตรงรุ่นนะฮะแข้งเครื่องด้านขวา ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะครับพักเท้าด้านขวาขาวใสเหมือนใหม่นะครับขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งโอ้โหขึ้นเร็วลงเร็วครับ torque ดีมากๆรอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับเดินเรียบนะครับไม่มีสะดุดแน่นอน โอ้ แน่นอนครับคันนี้สวิงอาร์มด้านขวาต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยครับจานเบรกด้านหลังเป็นแค่รอยขาวใสเหมือนใหม่มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะขอบล้อด้านหลังคันนี้ครับต้องบอกว่าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะอ่ายางหลังครับเบิกใหม่ครับสภาพอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะอ่ะมา ฝั่งซ้ายครับนี่ฮะโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบครับพักเท้าด้านซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องด้านซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะกันล้มด้านซ้ายไร้ริ้วรอยนะฮะฝาวาล์วสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวหน้าเครื่องฝั่งซ้ายดูครับแห้งใสตามสไตล์ทันเดอร์ไบค์นนทบุรีกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยสัมผัสกับด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ครับฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนใครหาอยู่สำหรับเจ้า เอส วี หกห้าศูนย์ บอกเลยว่าในตลาดมีน้อยมากๆที่คันนี้ สองพัน กิโลเมตรแท้ครับหาอยู่รีบมาช้าอดแน่นอนสวัสดีครับ